เป็นสาวไซส์มินิที่มีความสามารถล้นเหลือจริงๆค่ะสำหรับสาววี วิโอเลตที่ล่าสุดเจ้าตัวเพิ่งจะออกมาแย้มข่าวดีว่านอกจากจะเตรียมปล่อยซิงเกิลเพลงสากลเพลงใหม่จากอัลบั้มของตัวเองในปลายเดือนนี้แล้วสาววียังเผยอีกว่าเธอกำลังจะโกอินเตอร์อีกคนแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะหลังได้มีโอกาสร่วมงานกับศิลปินต่างชาติ wayfloe ในโปรเจกต์ที่รวบรวมศิลปินจากทั่วโลกมาร่วมงานกันนั่นเองค่ะ
ทำเพลงเสร็จแล้วเราก็ไปที่บินไปล่าสุดมาก็คือไปถ่าย MV มา ซึ่งจะปล่อยเป็นเพลงแรกของโปรเจกต์ด้วยมั้งน่าจะประมาณเดือนพฤศจิกาจริงๆเราก็เป็นเหมือนแบบศิลปินน้องใหม่กันทั้งคู่แหละ wayfloe เองก็เป็นแบบ ยังไม่ได้แบบว่าเป็นศิลปินที่แบบว่าโอ้โหเบอร์ใหญ่โตหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างที่เหมือนกันคือเรารักดนตรีเหมือนกัน
รักที่สุด